ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะคงโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินกา
ผมแก่แล้ว
ท่านเกยท่า ใครจะมาวิงวอนและไม่ตาตอนวัยชรายอมยา
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ขอเสียงคนยังไม่ได้แต่งงานหน่อยเลย สาวโสดเยอะสาวโสดเยอะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคงโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินกาล คนเดียวขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาวิงวอนและไม่ตาเอาไว้ชรายอมยา
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน น้องต้องการ
เดี๋ยวตายไปยมบาล
ไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ
รูปร่างของโตก็ดีพอมาเถิดน้อง
มาแต่งงานกัน สนุกไหม สนุกไหม สนุกขอเสียงดังๆหน่อยนะ
จังหวะนี้ ชื่นใจและหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลยหายง่วงเลย หายง่วงเลย
เราหายง่วงแม่เขาง่วงกว่าเดิม
ใช่ไหมใช่ไหมเรามาแอบดูกันนะเดี๋ยวตอนช่วงเล่นลิเกต้องมีคนนั่งหลับแล้ว
เดี๋ยวผมแอบดูนะใครนั่งหลับนะ
เดี๋ยวกาแฟกระทิงแดงเอ็มร้อยก็มาย่างเรา
เอายางหนังสติ๊กดีดเลย
ใจร้ายจังเลยพี่โต้
แกล้งแม่แกล้ง
แกขอบคุณนะครับผมคุณเนี่ยขอบคุณมากๆเลยสำหรับเจ้าภาพถ้าวันนี้ไม่มีเอ่อเจ๊ติ๊กให้โอกาสเราสองคนพี่น้องเราคงไม่ได้มีโอกาสมาพบกับแฟนคลับวันนี้
ครับผม ถูกต้องครับ
และขอบคุณสำหรับเจ้าภาพนะฮะแล้วก็ทุกๆคนที่เกี่ยวกับงานนะครับเจ้าหน้าที่ของเจ๊ติ๊กทุกคน
ครับผม
ให้ความอำนวยความสะดวกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารสถานที่ห้องน้ำและก็ให้โอกาสเราพวกเราด้วย
ครับผม
และลืมเสียท่านผู้ชมที่นี่และหลายๆสถานที่ ขอบคุณรถกระบะเจ๊ติ๊ก ที่สามารถขนโตโต้เหมือนแรงงานพม่าไปลำกลางทุ่งนานะไปกลางเกาะนะ
ผมยืนเกาะแบบสนุกดี
ผมประทับใจภาพนั้นมากผมยัง
สนุกดี
save อยู่เลยแม่ส่งมาผมยัง save อยู่เลยนะฮะก็ขอบคุณแฟนๆด้านหลังด้วย
ครับผม
นะฮะอาจจะมาเป็นคนที่หรือตามมาจากหลายๆสถานที่ก็ตาม
ใช่ ขอบคุณบ้านใกล้เรือนเคียงขอบคุณทุกๆสถานที่เลยแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับของเราแฟนคลับของโต้แล้วก็แฟนคลับของพี่ต้อมนะฮะที่มาติดตามเรามาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้สู้ไม่ถอยกันเลยทีเดียวขอบคุณมากๆจริงที่ติดตามไปทุกๆสถานที่ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆ ฝากผลงานของเราสองคนก็ได้กันนะครับติดตามกันไปเรื่อยอย่างนี้รักและเมตตาเราตลอดไปใจแลกใจ
ครับผม
ท่านผู้ชมแฟนคลับให้ใจเรามาเราส่งผม
ขอโทษนะครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษนะพี่ผมนะครับแก่แล้วลิ้นมักจะแข็งเป็นธรรมดา
อะ ไม่กาแฟกระทิงแดงตีกันอยู่
ขอยาอาตุ้มให้พี่ต้อมกินหน่อยครับ
เออจะเป็นเหมือนอาแล้วอ่ะ ขอบคุณด้วยนะครับท่านผู้ชมให้ใจเรามาเราสองคนพี่น้องก็ให้ใจทุกคนไปนะครับ
ครับ ครับผม
และช่วงนี้ยังมีการแสดงลิเกวันนี้สนุกสนานแน่นอนกับทีมงานของเรา
ครับ
วาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพช่วงมินิคอนเสิร์ตขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยช่วงนี้ชมการแสดงลิเกได้นะโอกาสนี้ครับ
รับความขอบคุณจากทีมงานของพระเอกผู้สร้างสรรค์ต้อมนิรันดร์และโตโต้อภิวันท์อัญชลี